สวัสดีครับผมวันนี้ ผมเนี่ย มาเที่ยว จังหวัดขอนแก่นอำเภอกระนวนนะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นบรรยากาศของ สวนยางนะครับ เอิม
เดี๋ยวเราพาไปดูสวนยางกันเลยครับ
ใช่ครับ
มาครับ
ไปดูต้นนี้ดู
ตามมาเลยครับ
โอ้ คนดูครับ ยางเต็มเลย
ยาง โอ้โหยางพารานะครับ
โอ้ เอาเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็ทำได้หลายอย่าง ทำยางทำวัตถุดิบอะไรที่มาจากยาง
เออแล้วหลายอย่าง โอ้ แล้วกองฟางนี้เอาเอามาไว้ทำไม
กองฟางนี้เอาไว้ให้วัวครับ
เออ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเถียงนากันนะครับ
มาหลายคนครับ
ตรงนี้มาหลายคนก็เลย หายไม่เห็นหมดมีหมาโง่สองตัว <laughs> แล้วตรงนั้นเป็นสระปลา
ระวังลื่นตกนะครับ
นี่ครับครู
นี่นานพัก
นี่เอ้ยไม่ใช่ นี่ครับ สระปลา คุณว่าลึกไหมครับ
ปลาเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่ปลาเยอะปลาเยอะ ถามคนละเรื่องเลย
คนนึงเป็นผู้ชาย
น้ำลึกไหมครับ
ก็น่าจะลึกครับ
ชาย ช่องชายใหญ่
บรรยากาศ
ชายใหญ่บ้านไร่ภูทองฮะ
เอ้ย แมงปอ
ได้ยินข่าวว่าที่นี่มีอ้อยดำด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ฝั่งอยู่ด้านไหนครับ
เอิม
ด้านโน้นใช่ไหม โอเคงั้นนำไปเลยครับ
เดี๋ยวเอามีดก่อน โอเคนะครับ โอเคนะครับแล้วก็
ถึงแล้ว
เพียง โอเคนะครับแล้วก็มาตรงสวนอ้อยดำเลยแล้วนะครับ ก็เนี่ย โอ้ เออดีเนาะเราไม่เคยเราไม่เคยมาเลยอะ
ก้อนบุญแม่ปั๊บ
เคยมาครั้งแรก
อ้อยดำนี่คือสมุนไพรนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สมุนไพรนะครับ
โอ้ เอ้ยนี่มันคืออะไร
นี่คืออ้อย
อ้อยที่มันยังไม่โต
อ้อย ปลูกอยู่
ระวังหน่อยนะครับตรงนี้มันมีอันเนี้ย
ริมหนอง
ก็ถ่ายตอน โอ้ ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีมดตะนอยด้วยนะครับ
กินได้ด้วยนะอ้อยนี่
โอ้มดตะนอยเยอะมากเลยชุกชุมเลย
กิน
มากเลยนะครับทุกคน โปรดระวังเลยนะครับมดตะนอย คำเตือนนะครับมดตะนอยอ่ะ เป็นสัตว์ที่มีพิษรุนแรงมาก กัดทีเดียวถ้าไปหาหมอไม่ทัน มีโอกาสเด็ดสมอเด้งได้ด้วย อ่ะ
ยัง
สวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือเจ้าของสวนนะครับ ชื่ออะไรนะ
คือปักครับ
ชื่อปัก ไหนพิธีกรไปที่พิธีกรไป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 ยืนกับเจ้าของสวนดิ อะไรนะครับเป๋าตังค์หล่น
<laughs>
อ่ะ
พอดีวันนี้ไปเรียนพิเศษมาครับ
ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปกินอ้อยดำใช่ไหมครับ
ก็เลย
ไปเจ้าของนำไปเลยครับ
<laughs>
เจ้าของสวนอ้อยนะครับ อ้อยดำนะครับ
เอาอ่ะ
ระวังตกนะ
<laughs> นู่นครับพ่อเจ้าของสวน มาแล้วครับ ว้าย หลุมหลุม <laughs> ว้าย เดี๋ยวลงไปเดี๋ยว ก็ ก็นะ เจ้าของสวนนี่ทำอะไรเหรอครับผม
อ้อย
อ๋อ
บอกว่าโหลดเนี่ย โอ้ย
อุ้ย
บอกเลย
หล่นทุกครั้งเลย ต้องให้แค่ผู้เชี่ยวชาญ ทำนะครับ คนที่ไม่เชี่ยวชาญจริงๆอย่าทำนะครับ อย่าเชี่ยวชาญของแท้
ก็บอกเงี้ยว มันจังหวาน ยาย
กินได้นะครับ อ้อยดำกินได้นะครับ
จืดจืด
หวานไหมครับ
หวานไหมครับ
หวานนิดนึง
หวานนิดนึง
เอาจริงๆนะผมไม่เคยกินเลยอ้อยดำเนี่ย กินแต่อ้อยอ้อยธรรมดา
ปักปักของมีรถก่อน
เออหาง ฟันจะแตก
รสชาติเป็นไงครับ
จืดครับแต่ว่า
จืด <laughs> จืด
ก็หวานนิดนึงอะครับ
เขาเอาไปต้มเป็นยา ต้มเป็นยา สมุนไพร
แต่ถ้าอ้อยจริงๆแต่ถ้าอ้อยไม่ดำเนี่ย มันจะอ้อยธรรมดานะ มันจะหวานกว่า
หวานกว่า
มีน้ำตาลเยอะกว่า ก็วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศกันนะครับ อะไรนี่มันคืออะไรวะ กองขยะคือจักรยานโง่ๆของเจ้าของสวนนะครับ <laughs>
เจ้าของสวน <laughs>
ว่าทำไมวันนี้วัวไม่เห็นมีเลย
เราจะไปไหนต่อดีครับเนี่ย
เดี๋ยวลองไปตรงนู้นกันครับว่าผมก็สงสัยเหมือนกันตรงนั้นคืออะไร
มันคือสวนอ้อยครับ
เอาละครับ
อะไรนะ
คุณปักเขาเกิดผมหนึ่งปีนะครับ
เกิดเกิดก่อนเหรอ
ใช่ครับ เกิดก่อนผมหนึ่งปี
นี่ว่าธรรมดาว่าธรรมชาติ
โอ้ยธรรมชาติเบิ่งกันดู
มาเดี๋ยวมึงตัดกับมึง
ยังวะ เดินตามเจ้าของสวนไปนะครับ มามาเอากล้องมา เออกล้องมานี่
เข้าไปเลย
เอ้ยเหยียบ
เข้าไปเลย วันนี้จะพามา
โอ้ยเชี่ย
ตัดอ้อยนะครับ
น้ำ
อ้าว
ไอ้ยา
พิธีกรมาเรียกเอาล่ำเลย
พิธีกรจะเอาลำไหนครับ
ไหนเบิ่งเบิ่งดู ว้าว
ล่ำไหน
เอาเอาเอาแล้วนี่มา
เนี่ย
เออ
ลำเล็กไปลำใหญ่ๆเลย
เอาล่ำนี่วะ
เอาเอาเอาลำใดเดี๋ยวก็เอา
เนี่ยเนี่ยนะข้างๆปักนะข้างๆลำเล็กๆนะ อ่าใช่ใช่ใช่
ยากเด้อ นี่นะครับพี่พี่ การตัดอ้อยเด้อครับ นี่ต้องฟัน ก็เลาะเหงามันเด้อครับ
เออพูดช้าๆหน่อยครับ
ไหว
เอาได้ปะล่ะ
นั่น นี่ครับ ก็เสร็จแล้วจะลากออกมาครับ
ลากออกมาครับ
อืมแล้วก็ตัวเปียกมันออกครับ
ซอสเปียกนี่คือทำนี่คืออะไร ปอกเปลือก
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 แล้วก็ตัดหมองเลาะๆไปไปมันเด้อครับ
โอ้
ผมอยากเอาเลย
ย้ำมาอีกนะปัก ถ้าทดสอบรสชาติเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ทดสอบรสชาติอ้อยดำกับอ้อยนี้อันไหนอร่อยกว่า
อันนี้หวานครับหวานมันครับ
อันนั้น อันนี้หวานแต่อันนั้นน่ะ
อันนี้หวานมันครับ
โอ้เลยเสียบัน
แต่บ่บ่มีน้ำล้างมือเด้
นี่ครับ ทางมันเหรอ อุ้ย
เนี่ยนะครับ
เหม็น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 อย่าไปจับเหม็น
มีบ่ขี้ยางมีบ่ขี้ยาง โอ้เขาเก็บไปขายโลละสิบห้าบาท
เหม็น
เออฮะ โอ้เขาเก็บขี้ยาง
เอาในห้อง เอาในห้อง
โอ้ยดำพ้น
จังครับกิน
นี่เป็นความน่ารักของเด็กๆนะครับ
อ๋อซิม
อ่าชิมดูครับพิธีกร โอ้โห
อืมหวาน
อืม
หวานไหม
เฮ้ยอร่อยทุกคน
หวานไหม หวานไหมครับ ดูวิธีกินนะครับ
กัดนะครับ
เนี่ยกินเนี้ย
กัดกัดเฉยๆนะครับอย่ากลืนนะครับ อืมมันกลืนได้เปล่า
ไม่ได้
อืม
หวาน
หัก
อืมเออเออ
เกี่ยวยำ
หืม ใช่
สวนนี้ชื่อว่าสวนหยัง
อร่อย
สวนหน่อย <laughs> สวนหน่อยเสือใบ
เมียน
สวนหน่อยเสือใบ
เอาละครับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วนะครับ โอ้
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณคุณเจ้าของสวนหน่อยครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณปั๊บครับ
ขอบคุณครับ
มา มามา จบคลิปด้วยกัน ก็สำหรับวันนี้
นะ
ครับผมชื่อเหนือนะครับ อันนี้บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับชื่อปั๊ก
ชื่ออะไรชื่อปัก
เบียร์ครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ